สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆมาชมรถรุ่น Cab โฟร์ แอล ดี เอ นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ จะเป็นรุ่นใหม่ของเราเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นนะนี่เลย ก็จะเตรียมส่งมอบนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสเปคการแต่งของลูกค้าเคสนี้กันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันในคลิปกันเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เป็นรุ่นพิเศษที่ทำมาใหม่นะคะ ปกติแล้ว Cab โฟร์ แอล ดี เอ ตัวเก่านะคะ จะไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยค่ะ จัดมาให้สำหรับลูกค้านะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็ราคาตัวรถค่ะ จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาท จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนสีขาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะ จะมีด้วยกัน สาม สีนะคะ จะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนี่เลยค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ที่จะเป็นกระจังหน้าทูโทนค่ะ นี่เลยค่ะ กระจังหน้าทูโทนนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี นะคะ และจะมีไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกันชนท้ายนะคะแต่สเปคลูกค้าเคสนี้นะคะก็จะถอดกันชนท้ายออกค่ะเราก็ถอดให้ตามคำขอเลยนะคะจัดให้เลยค่ะถอดไว้ให้ลูกค้ากลับบ้านไปเลยค่ะนี่เลย มาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะมากับตัวรถเลยค่ะ จะแสดงออกทางหน้าจอนะคะเวลาเราถอยหลังนะคะ ดูสเปคฟิล์มที่ลูกค้าเลือกกันเลยนะคะวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปคฟิล์มเซรามิกค่ะ ด้านหน้าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนรอบคันค่ะจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เลย และมาดูภายในค่ะ ภายในมองภายนอกนะคะก็ถ้าเป็นกลางวันก็ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมองเห็นชัดเจนค่ะ สำหรับสเปคแม็กนะคะนี่เลยค่ะงานเทพเลยนะคะลูกค้าจัดนะคะเป็นแม็ก เค เอ็ม นะคะของงานของน้ากมลการยางนะคะนี่เลย ยางก็ยังเป็นงานเทพนะคะ ยางจะเป็นของนิตโตะค่ะญี่ปุ่นนะคะ ขนาดยางนะคะสองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปดค่ะ ส่วนน็อตน็อตนะคะและดุมนะคะจะเป็นสีแดงค่ะข้อเบรกก็เป็นสีแดงนะคะโหสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สเปคการจัดทรงนะคะจะเป็นโหลดหน้าหนึ่งครึ่งหลังสามค่ะ หล่อๆเลยค่ะ ส่วนท่อนะคะจะเป็นท่อปลายไดค่ะ งานของ โอ ที ซี ค่ะเกียร์ออโต้ของเรานะคะจะมีตัวพักด้วยนะคะไม่งั้นเร่งเครื่องไม่ออกแน่นอนเลยค่ะ ปลายไดนะคะมีตัวพักค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะสเปคเดิมนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะแต่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะดำด้ายแดงค่ะเดินเส้นให้เรียบร้อยเลย เบาะหนังรอบคันเลยนะคะ ก็จะ กุด้านข้างด้วยนะคะเป็นหนังนะคะที่รองแขนนะคะ มาดูภายในคันนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นตามรุ่น แอล ดี เอ ที่เคยมีมานะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เอาใจสำหรับลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วค่ะ เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะแสดงออกทางหน้าจอนะคะ สามารถต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยค่ะ ปุ่มปรับแอร์นะคะ จะเป็นอยู่ด้านนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะก็จะมี ปุ่มปรับระดับเสียงนะคะ และรับโทรศัพท์นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ อีซูซุนะคะ ป้ายแดงนะคะ ทักมาถามปาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถใช้เอกสารอะไรบ้างปรึกษาในการออกรถนะคะปารับจองออนไลน์นะคะ ส่งมอบรถถึงที่นะคะ ทักมาถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะ ติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ